สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำหมูสไลด์ผัดผักหมูสไลด์นะคะ ผัดพริกอ่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะกระเทียม ขั้นตอนแล้วนะคะเมย์ก็ซื้อหมูสไลด์มาแล้วก็มาหมักนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชฝาเหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็หมักทิ้งไว้สักประมาณเมย์หมักประมาณครึ่งชั่วโมงนะก่อนที่จะทำนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าหมูเมย์ไม่ได้ใส่วันนี้เพราะว่าซื้อมาก็แช่ฟรีซมานะคะ เสร็จแล้วเราก็นี่นะคะ พอเจียวกระเทียมจะพอหอมพอนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ก็เอาหมูสไลด์นะคะ ก็เมย์ซื้อมาโลนึงนะคะ ปริมาณไม่แบ่งน่าจะครึ่งโลได้ไหมคะครึ่งโลหรือเกินไม่แน่ใจนะคะ ก็วันนี้เมนูผัดหมูสไลด์ผัด พริกอ่อนนะคะของเมย์นะคะเพื่อนๆ เมย์ก็เตรียมนะคะนี่นะคะพริกอ่อนคือพริกชี้ฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศนะคะ ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ฝานเม็ดออกนะคะแล้วก็ไม่เอาเม็ดนะคะ เพราะว่ามันจะแหยะเมย์ไม่ชอบทานนะคะข้าวโพดนะคะข้าวโพดอ่อนกับแครอทนะคะ ก็ของที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เราก็เอามานะคะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ หั่นเป็น ชิ้นเล็กๆเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมนูง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ ก็ทำกินง่ายๆสไตล์เมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนการหมักหมูเราก็หมูก็จะนิ่มนะคะ นุ่มน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ คั่วหมูนะคะคั่วหมู ใครชอบผักกรอบๆก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะเติมไปเลยนะคะ ผักที่เหลือนะคะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ หอมใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดคลุกเคล้าเข้าไปด้วยกันนะคะ เร่งไฟให้แรงได้เลยนะคะก็เดี๋ยวจะมาชิมรสอีกนิดหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติแบบ หลังจากปรุงรสแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะต้องเติมอะไรอีกบ้างไหมคะ เมย์ว่าโอเคแล้วนะคะจะเติม ซอสปรุงรสฝาเขียวอีกสักนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ พอแล้วนะคะ ใครไม่ชอบทานเค็มก็เนาะ น้ำปลาเปรี้ยวนะคะทำพริกน้ำปลาต่างหากก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคนเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยเนาะก็พริกนะคะ อ่อนนะคะ เพิ่มรสชาติให้ออกเผ็ดนิดๆหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะได้ไม่เลี่ยนนะคะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ เมนูหมูสไลด์ผัดพริกอ่อนนะคะ ผัดพริกชี้ฟ้าของเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะพริกก็จะไม่ไอ้นี่มากเนาะก็จะสุกเร็วนะคะ เราก็คนคลุกเคล้าให้ทั่วๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูอาหารอร่อยไว้รับประทานในครอบครัวแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ หมูก็จะนิ่มน่ารับประทานนะคะดูนะคะผักก็ นี่อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะมาลองทำทานด้วยกันนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ ผัดหมูนะคะ ผัดหมูสไลด์ใส่พริกอ่อนนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ Thank you so much, my friend, for you support my May channel on the time and for you watching the video cooking นะคะ cooking yummy my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.